สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบันทึกการหัดใช้ AI นะครับ วันที่ 6 นะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยากให้ AI นะมาช่วยอ่านข้อความออกเสียงแทนผมนะครับ เพื่อจะเอาไปทำคลิปวิดีโอเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังหัดอยู่นะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปอ่านออกเสียงอะไรดี ตอนนี้ที่ ลองคร่าวๆนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็ให้ เจ้า AI เนี่ยช่วย เตรียมเนื้อหาคอนเทนต์ให้นะครับ ก็คือเอาประวัติของโคนันนะครับใน ยอดนักสืบโคนันนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็ให้ประวัติมานะครับ เป็นหัวข้อมา แต่ผมบอกว่าเอ้ยอย่าเอาแบบสรุปนะ พิมพ์ผิดไปนิดนึง ก็สรุปนะครับสำหรับเอาไว้เป็น short นะครับ ได้ข้อความประมาณนี้นะครับ เขาคือนักสืบมัธยมอัจฉริยะ อะไรประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ AI อ่านออกเสียงให้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีข้อจำกัดมันอ่านได้ 250 คำนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะ ลองตัดดูก่อนนะ มันอ่านให้เราได้ประมาณกี่บรรทัดเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณ 3 บรรทัดนะครับ อันนี้ผมเลือกให้มันออกเสียงเป็นจาวิทนะครับ เดี๋ยวลองดูละได้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะว่ามันอ่านข้อความออกมาเป็นยังไงนะครับ ผิดหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันแปลกๆนะ ลบออกก่อน หรือเป็นเพราะว่าผมใส่เครื่องหมายเข้าไปนะ เราลองไม่ใส่เครื่องหมายอะไรแปลกๆแล้วกันนะครับ ว่ามีข้อจำกัดเรื่องออกเสียงภาษาไทยหรือเปล่านะ ลองดูใหม่นะครับ work ไหมเนี่ยแปลกๆนะ ผิดหรือเปล่าเนี่ย งั้นเดี๋ยวลองเลือกเสียงอื่นที่ไม่ใช่จาวิทแล้วกันนะครับ หรือว่าไอเสียงจาวิทนี่มันไม่ work นะครับ ลองเป็นเสียงอาเนียแล้วกันอะ work ป่ะแล้วลองเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นเวอร์ชัน1นะครับได้ข้อความมาแล้วนะครับ ลองดูนะ
เขาเคยเป็นนักสืบมัธยมอัจฉริยะ แต่วันนี้เขากลายเป็นเด็กตัวจิ๋ว คุโดชินอิจิ เด็กหนุ่มวัย 17 ปี ผู้ไขคดีได้แม่นยำราวกับโฮมเกิดใหม่ ถูกจับกรอกยาปริศนาโดยองค์กรแชร์ชุดดำ แต่แทนที่จะตายร่างของเขากลับหดเหลือแค่เด็กประถม
มันก็อ่านข้อความเราได้จริงๆนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเสียงอาเนียนะครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการหัดใช้ AI นะครับ ให้มันอ่านข้อความแทนเรานะครับ แล้วก็ ทีนี้นะครับ ผมก็มีเตรียมปกคลิปเอาไว้ด้วยนะ มีคุยกับ AI นะครับ บอกว่าทำปกคลิปให้หน่อยนะ ที่บอกว่าให้ใช้ AI อ่านข้อความแทนเรานะครับ ก็มันก็คิดมาให้คร่าวๆนะครับ แล้วผมแบบว่าอยากได้เป็นแนวแอนิเมะนะครับ ตัวละครหลักเป็นพ่อมดนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่ข้อความผิดเยอะนะครับ ภาษาไทยอ่ะ ผิดเยอะเลย ให้เอาข้อความออกก็ยังผิดอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็เลย เอาอันใหม่ขึ้นมานะครับ ขอแค่แก้ข้อความเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ปรากฏว่าโอเค อันนี้แก้มาโอเคละ เดี๋ยวผมจะใช้ปกนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ มีเสริมนิดนึง ผมก็ให้ ChatGPT นะครับ ช่วย เตรียมไอตัว description นะครับ ของคลิปวิดีโอให้ด้วยนะ อันนี้นะครับ ตอนแรกก็เตรียมมาเป็นของ CapCut นะครับ ผมก็ขอแก้นะครับ เริ่มจากขอเป็น เพิ่มลิงก์นะครับ YouTube ของช่องผมไปก่อนนะ แล้วก็ขอแก้นะครับ บอกว่าไม่ได้ใช้ CapCut นะ ใช้ FineVoice นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา description ตัวนี้ไปใช้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็หมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทดลองใช้ AI ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะครับ สวัสดีครับ